สวัสดีค่ะ กินกับออมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันหยุด ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็รื้อของในตู้เย็นนะคะ มาทำนะคะ ต้มไข่2ใบนะคะ วันนี้ออมจะทำ มีขนมจีนอยู่ตะกร้าหนึ่งนะคะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ง่ายๆ กินคนเดียว อร่อยอิ่มค่ะ ต้มไข่แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำตาลกรวดลงไปนิดนึง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ลงไปต้ม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่ตัวเองมีเลยค่ะ ออมก็จะมี 2-3 อย่างที่สั่งมาใช้ทำส้มตำนะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบ จริงๆออมจะต้องมีมะขามด้วย แต่พอดีนี้มะขามหมดไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็เอาเท่าที่มีเนาะ เราค่อยไปเติมความเปรี้ยวในตอนที่เราซาวขนมจีนแล้วกัน ออมจะใส่ไป2น้ำปลาร้านะคะ ผสมกัน กลิ่นจะหอมค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดมาก ปลาร้าต้มสุกที่เป็นขวดน่ะ เขาจะต้มมาแล้วนะคะ ก็จะมีการปรุงมาแล้วอะไรแล้ว แต่ว่าออมต้องการให้เพิ่มความรสชาติปากเราก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไป แล้วก็เพิ่มรสดีลงไปนิดนึง เพิ่มความนัวนะคะ รอให้เดือดก็เสร็จเรียบร้อย ชิมรสดูค่ะว่าชอบแบบไหนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เทใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมทานกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ มีเส้นขนมจีน ก็มีพริกป่นนะคะ น้ำปลาร้าที่ต้มเมื่อกี้ของเรานะคะ ชูรสนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลเผื่อใครจะไม่หวาน แต่เมื่อกี้ในน้ำปลาร้าก็คือมีความหวานนิดๆอยู่แล้วนะคะ มีไข่ต้ม มีผักนะคะ ผักเหลือๆในตู้เย็นก็เอาออกมาแกล้ม มาเรามาปรุงกันเลย หอมมากเลยนะคะทุกคน สูตรนี้ลองทำดู จะให้ครบคือใส่น้ำ ใส่มะขามเปียกลงไปสัก1ก้อนน้อยๆนะคะ โรยพริกป่นลงไปตามใจชอบเลยจ้า โรยชูรสนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยพร้อมทานนะคะ ทานกับไข่ต้มนะคะ เพิ่มโปรตีนนิดนึง ผักสด ผักลวก แล้วแต่เลยค่ะ ชอบอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามออมด้วยนะคะ ออมจะเอาคลิปใหม่ๆ มาลงให้ดูทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ